สวัสดีครับกับสวัสดีครับทักทาย เอฟ ซี ทั้งทางไฟและทางลาวเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้บ่าวไก่อยู่ประกันสังคมหลังจากเมื่อวานนี้บ่าวไก่มาลงทะเบียนไว้อ่า อ่าว่างงานเนาะอยู่ที่จัดหางานประกันสังคมเขตสิบอยู่มินบุรีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ นัดหมายบ่าวไก่มารับเช็ครับเช็คที่บ่าวไก่เกริ่นไว้เมื่อวานนี้เนาะมื้อนี้มาอีกมื้อหนึ่งเพื่อสิมารับเช็คแล้วก็ ไปขึ้นเงินได้เลยพี่น้องเอ้ยนี่แหละพี่น้องเอ้ยคือประเทศไทย อ่าบ่เอาเปรียบแรงงานทุกสัญชาติพี่น้องถ้าเราตกงานหรือว่างงาน ก็มาขึ้นทะเบียน ทุกคนต้องเฮ็ดประกันสังคมเด้อพี่น้องเด้อต้องมีประกันสังคมถึงจะมาขึ้นทะเบียนคนว่างงานได้เด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับ สำหรับ ท่านผู้ชมท่านใด สนใจก็ลองไปติดต่อเบิ่งถ้าออกแต่งานหรือลาออกแต่งานก็ลองไปเบิ่งติดต่อประกันสังคมเบิ่งอยู่กรม จัดหางานแต่ละเขตของ พื้นที่หรือว่าใกล้เคียงหม้องอยู่ของ อ่าแรงงาน ต่างชาตินั่นเองพี่น้องเอ้ยเอาท่านผู้ชมพร้อมแล้วไปกับบ่าวไก่เลยครับชมภาพบรรยากาศ ที่บ่าวไก่สิมา ประกันสังคมไปตอนนี้บ่าวไก่มาฮอดประกันสังคมนี่เด้อครับบ่าวไก่จะขึ้นไปชั้นสองเพื่อไปรับบัตรคิวเนาะ รับบัตรคิว อยู่มินบุรีเนาะพื้นที่สิบ ก็ที่มองนี่ก็สิเป็นอ่ากรมจัดหางานแหน่แล้วก็ ทางในจะเป็นกรมการจัดหางานและข้างนอกก็จะเป็น อ่าข้างนอกจะเป็นประกันสังคมเนาะควบคู่กันไป ก็จะขึ้นไปชั้นสอง ว้าวที่ภาพบรรยากาศที่มีการขายของขายกับข้าวเนาะ หลายๆอย่าง มื้อนี้มาอีกวันหนึ่งหลังจากเมื่อวานนี้มาแล้วมาลงทะเบียนไว้มื้อนี้จะมารับเงินเนาะ ปกติสิบ่เป็นรับเงินสดสิเป็นรับเช็ค อ่ะตอนนี้บ่ไกลขึ้นมาฮอดชั้นสองแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่ไกลสิเดินเข้าไปทางพุ่น เพื่อไปรับบัตรคิวเนาะพี่น้องเนาะ นี่มาฮอดพื้นที่สิบแล้วพี่น้อง มื้อนี้อีกวันหนึ่งสิมามารับ รับรับเงินเมื่อวานนี้มา อ่าลงทะเบียนไว้หรือว่ามารายงานตัวทุกๆเดือนของวันที่ห้า แล้วแต่ท่านใดที่เป็นกำหนดให้บ่ไกลสิย่างเข้าข้างใน พุ่นพี่น้อง ไปเลย นี่ ประตูหนึ่งสิเป็นหม้องรับบัตรคิวบ่ไกลกดเอาบัตรคิว
เขาจะจ่ายเป็นค่าพร้อมเพย์เท่านั้นไม่เป็นไรเดี๋ยว
เรียบร้อยได้บัตรคิวแล้วพี่น้องได้บัตรคิวที่สิบสามเนาะแล้วเราจะไปนั่งรออยู่นั่งรอเพิ่นเรียกคิวแล้วก็มารับเช็คอยู่ประตูสองไปได้คิวที่สิบสาม
ขอเชิญหมายเลขอาร์ ศูนย์ หนึ่ง
แล้วก็สิรอเพิ่นเรียกคิวแล้วก็สิรอเข้าไป
สอง ที่ช่องบริการ สิบสามค่ะ
อ่าหาเจ้าหน้าที่เพิ่นแล้วก็ไปบอกเพิ่นมารับเช็คแล้วก็สิไปรับเช็คอยู่ประตูหนึ่งประตูสองเนาะพี่น้องเนาะนั่งรอนี่แหละพี่น้องเอ้ยการเฮ็ดประกันสังคมสิบ่สูญเปล่าเนาะพี่น้องเนาะบ่สูญเปล่าได้รักษาฟรีได้รักษาฟรีแล้วก็รักษาฟรีแล้วก็ได้เงินที่เราออกงานเนาะเงินที่เราออกงานออกงานว่างงานเขาแจ้งว่างงานไว้ก็จะได้อยู่สามเดือนสำหรับคนต่างด้าวเนาะสำหรับคนไทยสิได้หลายกว่าคนต่างด้าวอีกพี่น้องเอ้ยอ่ะนั่งรอนั่งรอสักพักบ่เกินสิบนาทีเพราะว่ารวดเร็วทันใจพนักงานเพิ่นเฮ็ดงานรวดเร็ว
ขอเชิญหมายเลข บี ศูนย์หนึ่งสาม
ฮอดแล้วฮอดคิวแล้วพี่น้อง
ที่ช่องบริการหกค่ะ
ไปไปไปกัน
ขอเชิญหมายเลข บี ศูนย์ หนึ่ง สาม ที่ช่องบริการหกค่ะ ขอเชิญ
แล้วเราบ่เบาไก่
เรียบร้อยแล้วเป็นสามพันสามพันเจ็ดเพราะว่าเดือนที่แล้วมันมียี่สิบเก้าวัน
อืม
รอบเดือนรอบวันสิบ่เท่ากันเรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยนี่เงินที่อ่าว่างงานเนาะเฮาลงทะเบียนว่างงานได้ประมาณ สามพัน เช็คนี่ห้ามย่อห้ามฉีกห้ามขาดเด้อพี่น้องเด้อแต่เนี่ยจบเกมบ่ได้เงินเขา อ่าตัวพี่น้องเอ้ยนี่แหละพี่น้องเอ้ยคืออ่าประเทศไทยเนาะประเทศไทยสามารถซอยเหลือเราได้ทุกอย่างเฮาว่างงานเฮาก็มาขึ้นทะเบียนคนว่างงานได้อันนี้ในรอบวันที่หกเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องอันนี้รอบที่สองที่บ่ไกลได้รอบแรกเดือนเดือนเดือนที่แล้วแต่อีกยังอีกรอบหนึงเมษาบ่ไกลจะมาใหม่วันที่ห้า คือวันที่ห้าเนาะเฮาก็มาใหม่ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนี่ คือประกันสังคมจ่ายให้เราเราก็ต้อง แต่ก่อนเราเป็นคนจ่ายทุกเดือน อ่าจ่ายทุกเดือนประกันสังคมเนาะพี่น้องเนาะครับพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้กับบ่าวไก่ก็ขอฝากคลิปนี้นะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวไก่ถ้า มีสาระก็กดถูกใจให้บ่าวไก่ในเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสนับสนุนบ่าวไก่โดยบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับสบายดี